สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมมานั่งรถไฟจิ๋วนะครับ ที่เดียวในจังหวัดสระบุรีนะครับผม ที่นี่คือละลานตา แคมป์ปิ้ง&คาเฟ่ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับผม สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสไตล์ธรรมชาติบำบัดนะครับ บริเวณล้อมรอบไปด้วยภูเขา มีลำธารไหลผ่าน มีรถไฟจิ๋วที่สามารถนั่งได้จริง นะครับ พาวิ่งรอบเลยครับผมเพื่อที่จะชมบรรยากาศรอบๆเลยครับผม สถานที่ตรงนี้นะครับสามารถที่จะจัดปาร์ตี้ไม่ว่าจะมากับเพื่อนมาครอบครัว มาคนเดียวได้หมด ครับบรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ที่พักนะครับก็จะมีในรูปแบบของรถบ้าน แล้วก็ลานกางเต็นท์ริมลำธารที่มีบรรยากาศดีร่มรื่นสดชื่นนั่นเองครับ มีมุมถ่ายรูปสวยๆคู่กับธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารก็อร่อย มีกาแฟ มีเบเกอรี่ มีดนตรีสดทุกวันเสาร์นะครับ มีโรงหนังเล็กๆนะครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ สามารถที่จะนั่งชมได้เลย ช่วงมืดๆนะครับ มีจักรยานให้ยืม มีรถบ้าน มีจุดกางเต็นท์ พื้นที่กว้างขวาง มีที่จอดรถนะครับ หนาวๆนี้เหมาะมากนะครับผมที่จะชวนกันมาพักผ่อนใจนะครับ แนวภูเขาลำธารธรรมชาตินะครับ สามารถที่จะมาชื่นชมสัมผัสกับธรรมชาติได้เลยนะครับผมที่ละลานตา แคมป์ปิ้ง&คาเฟ่ จังหวัด สระบุรีนั่นเองนะครับผม นะครับ ภาพที่เห็นตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามีโรงหนังนะครับ ก็มี ลูกค้าที่จะมานั่งชมนะครับผม เนี่ยที่นี่ก็คือวันเสาร์อาทิตย์จะแน่นมากนะครับ คนมาแน่นเยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ยก็นั่งชมบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผมนั่งชม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันมืดๆนะครับ นั่งชมวิว รอบพื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยนะครับ หลังจากที่เรานั่งรถไฟเหนื่อยๆนะครับ เราก็มานั่งกินอาหารอร่อยๆครับผม ที่นี่มีเมนูหลากหลายอย่างเลยครับผมนี่ที่เห็นมีข้าวผัดมี โอ้นะครับ มีเนื้อนี่มีปีกไก่ก็มีนะครับ อร่อยครับผมท่านผู้ชมโอ้ดูนะครับ สุดยอดจริงๆอาหาร รอบเย็นมื้อนี้นะครับ โอ้กำลังเดือดแล้วครับ หิวไหมครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยต้มอะไรแกงอะไรเอ่ยครับใครรู้บ้างนะครับ โอ้มีน้ำพริกก็มีครับผม จัดได้สวยงามนะครับ เนี่ยใครที่มาที่นี่คือ อร่อยครับ อิ่ม สุดยอดจริงๆนะครับ อาหารมีหลากหลาย มีหลายเมนูครับก็มาสั่งได้เลยนะครับ มาเป็นคนเดียวหรือครอบครัวหรือจะกี่คนก็แล้วแต่นะครับ สามารถที่จะรับได้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่สามารถที่จะโทรติดต่อสอบถามดูก่อน ก่อนที่จะมาเที่ยวชมนะครับ จองที่ที่พักก่อน โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเกษตรเมืองช้างครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน สวัสดีครับ